สวัสดีครับ ผมหมอมาร์คพนานฟาร์มนะครับ ก็มาอัปเดตล็อกผสมนะครับ ชุดนี้ จะเป็นเพชรพนมรุ้งนะครับ เพชรพนมรุ้งก็เป็นลูกชายมหานคร เสือดำสังเวียนแตกนะครับ AL 344นะครับ ผสม กับแม่ไก่นะครับ แม่พันหลักนะครับ แม่นี้มีชื่อว่าแม่ตะเภาแก้วนะครับ เป็นแม่แรกของฟาร์มที่ผมตั้งฟาร์มมาเลยนะครับ แล้วก็เป็นแม่ที่จ่ายลูกเก่งนะครับ ให้ลูกมีผลงานนะครับ แม่นี้สายเลือดเป็นเยียมูสดัมเรด้านะครับ ผมแบ่งมาจากพี่เบิร์ดสอมีสุวรรณนะครับ ถ้าพูดให้รู้จักกันในวงกว้างนะครับ ก็เป็นแม่ แท้ๆเจ้าเทาหล่อนะครับ ตัวแชมป์หมื่นพันนะครับ เป็นชุดที่ทำกับบิ๊กฟาสนะครับ ก็ชุดนี้ผมทำกับเพชรพนมรุ้งนะครับ ก็เป็นเพชรพนมรุ้งบวกแม่แท้ๆเทาหล่อนะครับ กำลังผสมนะครับ ยังไม่ไข่นะครับ ที่เห็นไข่ข้างในเป็นไข่ปลอมนะครับ โอเคครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจชุดนี้ก็ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ